จะพาไปที่บางลำพูครับคุณผู้ชมนี่เลยฮะไวรัลป้าติ๋มบางลำพูกับลีลาตักหลบเนื้อคือคุณผู้ชมผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้หลายท่านยังไปบางลำพูอยู่หรือเปล่านะฮะไปวัดไปเข้าสารไปซื้อชุดนักเรียนนะฮะหรือว่าบางทีไปซื้อกับข้าวก็มีนะคุณผู้ชมฮะแต่วันนี้จะพาไปฮะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นไวรัลและที่สำคัญหลายคนบอกว่าแหมบางคนนี่ดูคลิปป้าติ๋มแล้วก็แหมบางคนก็ดราม่าบางคนก็ชอบก็มีฮะกับลีลาการตักข้าวแกงของป้าติ๋มบางลำพูฮะที่หลายคนลุ้นเลยฮะว่าเอ๊ะฉันสั่งแกงนี่ไปอ่ะจะได้ครบหรือเปล่าลองไปดูคลิปนี้ฮะกำลังเป็นไวรัลเลยครับผม
อุ๊ย อืม เออ อืม อา
สองถุงใส่กุ้งตัวเดียวพอไหมนะจะได้เพิ่มถั่วไปนะ ได้ แกงไก่เอาไก่เยอะไหม สามอันพอนะ3 ชิ้นพอนะนี่นะ3 ชิ้นเอาน้ำกับฟักไปนะ
เนี่ยฮะมันกลายเป็นไวรัลเพราะปรากฏพอสั่งผัดกุ้งกุ้งตัวเดียวพอแล้วนะจะได้ใส่ถั่วลงไปนะฮะหลายคนบางคนก็ดราม่าแล้วบอกอ้าว
อา ค่ะ โอ๊ยมันแพงไปหรือเปล่า
ป้าติ๋มผัดกุ้งก็ต้องใส่กุ้งสิป้าอ่ะพอแกงไก่อีกอ่ะแกงไก่ตักแกงไก่อีก
อา
อ่ะไก่ใส่3ชิ้นพอนะเอาไก่ไหมป้าแกงไก่มันก็ต้องใส่ไก่สิป้า
เออ
คือคนเนี่ยมันไวรัลและคนเนี่ยก็วิพากษ์วิจารณ์ตรงนี้หลายส่วนฮะบางคนดูแล้วขำแต่บางคนดูคลิปนี้ไม่ขำฮะบอกว่าป้าขายอ่ะแกงของป้าน่ะอะไรกันต้องมาถามด้วยเหรอกุ้งอ่ะเอาตัวเดียวได้ไหม
อืม อา อา
ป้าแอบลดต้นทุนใช่ไหมป้าหวังค้ากำไรเกินควรนะเซ่นี่เห็นไหมฮะคุณผู้ชม
แต่เหมือนแบบป้าก็อาจจะมองว่าก็ตกลงกันกับคนซื้อแล้วไงว่าโอเคไหมอะ
นี่คือคุณป้าติ๋มเนี่ยแกถามทุกครั้งเลยฮะกุ้งกี่ตัวไก่กี่ชิ้นคำไหนคำนั้นไม่มีขาดไม่มีเกินเลยนะฮะถามให้ชัวร์เอาให้ชัดซึ่งกุ้งตัวเดียวเนี่ยถ้าเอากุ้งตัวเดียวเนี่ยก็จะได้เพิ่มถั่ว
อืม
แล้วก็รวมทั้งฮะคุณผู้ชมฮะถ้าเกิดว่าแม่ป้าติ๋มพลาดแม้แต่ตัวเดียวหรือชิ้นเดียว ป้าติ๋มเกลี่ยออกทันทีไก่3ชิ้นก็ต้อง3ชิ้นนะไม่มีผิดคำพูดตักเสร็จป้าติ๋มยืนยันเลยเอาเนี่ยตักเรียบร้อยแล้วนะใส่ไก่3ชิ้นแล้วนะชาวเน็ตอย่างที่บอกไปฮะคุณผู้ชมคนที่ขำก็บอกว่าแม่ลีลาการตักของป้าติ๋มหลบเนื้อได้เก่งมากจนบางคนคอมเมนต์ถามเนี่ยซื้อทัพพีที่ไหนหลบเนื้อเก่งจริงๆนะฮะส่วนวิธีขายป้าติ๋มก็จะโน้มน้าวแบบนิ่มๆหวานๆให้ลูกค้าบอกเนี่ยกินผักเยอะๆนะสุขภาพจะได้ดีๆนะฮะส่วนกุ้งเนี่ยตัวเดียวก็พอแล้วบางคนชอบลีลาของป้าติ๋มบางคนนี่แบบตอนนี้นี่ติดคลิปของป้าติ๋มแล้วแต่บางคนบอกว่าป้าค้ากำไรเกินควรหรือเปล่ามันค่อนข้างแพงนะ
อืม อา อืม
คือมันมีดราม่าจริงๆนะคุณผู้ชมฮะอย่างผู้ใช้ TikTok รายนี้เนี่ยบอกว่าเคยไปลองสั่งมาแล้ว2จานในราคา50 บาทกับ70 บาท คนที่เขาถ่ายคลิป TikTok รายนี้เขาบอกว่าก็คุณภาพของแกงป้าติ๋มเขาดีนะราคาก็ปกติเอาละครับคุณผู้ชมฮะทีมข่าวMONONewsของเราฮะไม่รอช้าครับไปบางลำพูเลยคุณผู้ชมฮะ
อยากฟังป้าติ๋มหน่อย
ไปคุยกับป้าติ๋มก่อนฮะคุณผู้ชมฮะป้าติ๋มขายอยู่แถวไหนอ่ะบางลำพูอาจจะกว้างไปนิดนึงคุณผู้ชมป้าติ๋มขายอยู่ที่ตรงนี้ฮะบอกพิกัดให้นิดนึงฮะมัสยิดจักรพงศ์ เราเลยถามเลยป้าป้ารู้ไหมว่าตอนนี้ป้าดังมากเลยนะไวรัลคนก็ไปแชร์กันเยอะมากเลยป้าติ๋มบอกเหรอไหนเปิดคลิปให้ป้าดูซิอ่ะพอทีมข่าวแล้วเปิดคลิปเสร็จเราก็เลยถามเลยป้าเอาจริงๆป้าขายแบบนี้มานานหรือยังป้าติ๋มบอกเลยก็ขายแบบนี้ตั้งแต่จำความได้แล้วอ่ะไม่ถูกใจอะไรก็บอกและที่สำคัญป้าติ๋มบอกว่าคนที่ไปวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าฉันหวังจะขายเอารวยอ่ะไม่จริงนะป้าไม่ได้ขายกะรวยแค่พออยู่พอกินพอใช้หนี้ใช้สินก็พอแล้วลองไปฟังเสียงป้าติ๋มฮะ
ขายมานี่ก็อายุ71 ปีแล้วตั้งแต่เริ่มจำความได้อะลูกก็ขายมาเนี่ยรับรอง ทานอร่อยหน่อยอันไหนไม่ถูกใจก็บอกนะคะขายก็ไม่ได้ไปทำอะไรละค่ะเลี้ยงลูกหลาน ได้ใช้หนี้หน่อยจะได้จบในนั้นไปนะคะ ทุกวันนี้ก็พอค้าขายได้ ไม่ได้เหลืออะไรมากมายได้พอใช้พอจ่ายแค่นั้นเอง
ใครอยากไปอุดหนุนป้าติ๋มนะคุณผู้ชมฮะก็ไปกันได้นะที่มัสยิดจักรพงศ์ใกล้ๆช่วงนั้นนี่เห็นไหมฮะลูกค้าก็ยังมีอยู่ฮะขาประจำขาจรถ้าคุณผู้ชมเคยไปบางลำพูช่วงนี้น่าจะได้เจอฮะกับร้านป้าติ๋มนะครับผม